สวัสดีผู้ชมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉัน เรื่องราวของกองทัพอากาศไทย คือเรื่องราวของความฝันและความท้าทาย ในช่วงทศวรรษ 1980 เมื่อไทยตั้งใจจะปรับกองทัพอากาศให้ทันสมัย พวกเขาหันไปพึ่งสหรัฐอเมริกา F-16 Fighting Falcon รุ่นนั้นเปิดประตูสู่โลกใหม่มันเร็วยืดหยุ่นและมีความสามารถแบบหลายบทบาทไทยซื้อมาภูมิใจในมันส่งสัญญาณไปยังเพื่อนบ้านว่า กรุงเทพมหานครแกร่งขึ้นทางอากาศแล้ว F-16 ปกป้องไทยหลายปีฝึกซ้อมหลายภารกิจช่วยลาดตระเวนชายแดน แต่โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน เทคโนโลยีก้าวไปเร็วและของที่เคยเป็นกำลังวันวานอาจกลายเป็นภาระได้ F-16 ของไทยก็มาถึงจุดนั้นเครื่องยนต์เก่าอะไหล่หายาก และเมื่อเทียบกับขีปนาวุธและเรดาร์ใหม่ๆ พวกเขาเริ่มล้าสมัย กองทัพอากาศไทยจึงตระหนักว่าถึงเวลาเริ่มบทใหม่แล้ว บทใหม่นั้นคือกริเพน JAS-39 กริเพนจากสวีเดนซึ่งสะท้อนปรัชญาการบินยุคใหม่ สวีเดนเข้าใจว่าเครื่องบินรบในอนาคตไม่ได้ต้องเร็วหรือดูสวยเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องปรับตัวได้คุ้มค่าและใช้ง่ายด้วยความพิเศษที่สุดของกริเพนคือเป็นแบบ multi-role หนึ่งภารกิจก็ทำอากาศสกัดกั้นได้ โจมตีพื้นดินก็ทำได้ และลาดตระเวนก็ไม่หวั่นมันมีเรดาร์ AESA ทันสมัยที่ติดตามเป้าหมายได้จากระยะไกล พร้อม Data Link ช่วยเชื่อมต่อกับเครื่องบินและฐานภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์หมายถึงทั้งกองทัพทำงานเป็นทีมเดียว สำหรับไทยสิ่งเหล่านี้ล้วนใหม่และน่าตื่นเต้น ตัวเลือกคือ F-16 Block 70 จากสหรัฐอเมริกา ราเฟลจากฝรั่งเศสหรือกริเพนจากสวีเดน ข้อเสนอจากอเมริกาสูงราเฟลก็เจ๋งแต่แพงเกินงบสู้ไม่ไหวกริเพนเสนอความสมดุลที่ดีที่สุดสวีเดนไม่ใช่มาแค่ขายเครื่องบิน แต่ยังเสนอฝึกอบรมอะไหล่และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีด้วยคือเป็นพันธมิตรจริงๆ ไทยประทับใจจึงตัดสินใจ ในปี 2025 ไทยเซ็นสัญญากับสวีเดนมูลค่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ธรรมดา ไทยยุติการพึ่งสหรัฐอเมริกาหลักหันไปหายุโรปนักวิเคราะห์ทั่วโลกวิจารณ์บ้างว่ากรุงเทพมหานครกำลังห่างจากสหรัฐอเมริกาบ้างว่า สวีเดนชนะใจแต่จริงๆ นี่คือการประกาศอิสรภาพยุทธศาสตร์ของไทย ไทยต้องการทางเลือกเรื่องการป้องกันประเทศมากกว่าพึ่งพาอำนาจเดียว รายละเอียดทางเทคนิคของกริเพนนั้นน่าทึ่ง น้ำหนักเบาแต่เครื่องยนต์แรงเร็วถึงแมท 2 เรดาร์ AESA ติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้หลายเป้า ติดตั้งขีปนาวุธเมตอร์และ IRIST รุ่นล้ำยุคเมตอร์ยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตร ยิงศัตรูจากระยะปลอดภัยกริเพนยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้รอดพ้นเรดาร์และขีปนาวุธ ศูนย์ควบคุมใช้งานง่ายรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ระเบิดแม่นยำ laser guided มีครบ ไทยได้เครื่องบินที่เล็ก แต่เร็วและทรงพลัง ข้อดีที่สุดคือประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าใช้และบำรุงรักษากริเพนต่ำกว่าครึ่งของราเฟลหรือ F-35 งบกลาโหมไทยไม่ต้องแบกรับจนพัง แต่ได้ความทันสมัยกลับมาสิ่งนี้สำคัญมากเพราะไทยต้อง balance ระหว่างป้องกันและเศรษฐกิจ สวีเดนยังมากว่าการขาย เชิญนักบินและวิศวกรไทยมาอบรมที่สวีเดน สอนไม่แค่บินแต่สอนยุทธศาสตร์สงครามสมัยใหม่ cockpit ใช้ง่ายซอฟต์แวร์อัปเกรดได้นักบินไทยได้โลกใหม่วิศวกรสวีเดนสอนซ่อมบำรุง นี่คือความร่วมมือระยะยาวไทยไม่ใช่แค่ลูกค้าแต่เป็น partner อีกความพิเศษของกริพเพนคือบินออกจากฐานเล็กหรือถนนหลวงได้ หากฐานหลักถูกโจมตียังลงขึ้นรันเวย์ทางด่วนได้ความยืดหยุ่นคือ game changer ช่วยให้ปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉินชายแดนได้ทันที ซึ่งคุณสมบัตินี้อเมริกาหรือฝรั่งเศสไม่ใช่ทำได้ง่าย การดีลครั้งนี้ส่งสัญญาณชัดถึงเพื่อนบ้าน กับกัมพูชา ชายแดนมีตึงเคยสูงเมื่อไทยมี F-16 เท่านั้นก็เพียงพอให้แก่ความกังวล วันนี้ได้กริพเพนเข้าประจำการ Air Force ไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนี่ไม่ใช่แค่กัมพูชาเท่านั้น แต่ลาวพม่าและเวียดนามก็เห็นแล้วว่ากรุงเทพมหานครปกป้องฟ้าได้region มี balance ใหม่ สวีเดนเองก็ไม่ธรรมดา เมื่อสิ่งที่เล็กกว่ากริพเพนท้าชนราเฟลหรือ F-35 สวีเดนพิสูจน์แล้วว่า เล็กก็ใหญ่ได้ ดีลนี้คือชัยชนะทางการทูตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตัวเอง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพลวัตสูง พวกเขามีพันธมิตรใหม่ขาเข้าตลาดเพิ่ม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์อาจสนใจตามมานี่คือโอกาสทางการค้าใหญ่ สำหรับคนไทยนี่คือช่วงแห่งความภาคภูมิใจ ในสื่อข่าวพูดถึงเครื่องบินรบใหม่ คนทั่วไปรู้สึกภูมิใจ เมื่อกริพเพนบินโชว์เหนือกรุงเทพมหานครรัวคำรามไม่ใช่แค่เสียงแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจของชาติ เด็กโรงเรียนวาดภาพมันฝันอยากเป็นนักบินรุ่นใหม่ ผู้สูงอายุรู้สึกอุ่นใจว่าวันนี้ประเทศปลอดภัย มันไม่ใช่แค่เรื่องกองทัพแต่ความรู้สึกของชาติ อย่าลืมว่าความสามารถอัปเกรดของกริพเพนคือข้อดีเพิ่ม กองบินวันนี้ยังทันสมัยได้อีกด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ สวีเดนออกแบบมาให้ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ บรรทุเลประหยัดเงินชาติและ Air Force ไทยทันสมัยอยู่เสมอนี่คือโมเดลให้ชาติอื่น ดีลกริพเพนยังมีมิติของการทูต สายสัมพันธ์ไทยสวีเดนแน่นแฟ้นขึ้น นักข่าวสวีเดนจะมาประจำที่กรุงเทพมหานคร นักบินไทยไปอูเมียหรือสต็อกโฮล์ม ความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกัน แต่โยงถึงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่จะขยายผลไปถึงการค้าการศึกษาและการท่องเที่ยว ลองนึกภาพว่า ด้านหนึ่งคือภูมิประเทศปกคลุมหิมะของสวีเดน อีกด้านคือชายหาดเขตร้อนของไทย ทั้งสองอยู่ห่างไกลกันหลายพันกิโลเมตร แต่กริพเพนเชื่อมโลกของพวกเขาไว้ นี่คือสัญลักษณ์ของโลกาภิวัตน์ เทคโนโลยีและกำลังผสมผสานสร้างสะพานใหม่ระหว่างประเทศ และเมื่อใดที่ศัตรูจ้องไทย เขาจะรู้ว่าบนท้องฟ้าของกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่ อินทรีเก่า อีกต่อไปแต่คือ กริฟฟิน ตัวใหม่ที่บินมันมาเต็มไปด้วยพลังของสิงห์และสายตาของเหยี่ยว มันไม่ใช่แค่ของขวัญจากสวีเดนแต่ธงแห่งอนาคตของไทย เมื่อมันโบกสะบัดบนท้องฟ้า โลกจะรู้ว่า Royal Thai Air Force กำลังยกระดับด้วยปีกใหม่ แข็งแกร่งเหมือนเหล็กและเร็วเหมือนไฟฟ้า